สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับก็กำลังจะไปทริปกับ Honda Bigwing พระรามสามนะครับ เป็นทริปแรกเลยฮะกับการถอยรถ ซี บี อาร์ พัน อาร์ อาร์ เอส พี ของผมนะครับผม วันนี้เพื่อนสมาชิกก็ประมาณ เกือบ ยี่สิบ คันอยู่เหมือนกันนะครับ เราก็มารวมตัวกันที่ Honda Bigwing พระรามสามนะครับผม นี่นะฮะ สาวก Honda ทั้งนั้น ไปเราออกเดินทางกันเลย ใช้ถนนเส้นทาง พระรามสามครับผม บางนา นี่นะฮะ เราก็ใช้เส้นนี้ครับ วงแหวนอุตสาหกรรมครับผม แล้วก็เราจะ ไปลงที่ถนนปู่เจ้าสมิงพรายนะครับผม เป็นเช้าวันอาทิตย์ครับ อากาศแจ่มใสมากครับเพื่อนๆ ท้องฟ้าสวยมากแล้วก็ไม่มีฝนนะครับ นี่ Forza เจ็ดห้าศูนย์ อันนี้ ซี บี หกห้าศูนย์ ครับผม หมุนกล้องกันหน่อย อ้าวอันนี้ทางโค้งครับ โค้งนี้คือ นี่ครับ โอ้โห เจอพี่ ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ แซงไป อันนี้รถนำขบวนครับ ซี บี พัน อาร์ อาร์ นะครับ มา แล้วแล้วเราก็ถึงครับผม Nano Circuit สนาม Go Kart นะครับผม
ผมแล้วครับ โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็มาถึงสนาม Go Kart นะครับ ชื่อว่า Nano Circuit นะครับ ตรงบางนากิโลเมตรเท่าไหร่ไม่รู้นะฮะ แต่ก็ใช้เวลาพอสมควรครับผม ก็คือถือโอกาสถอย Honda cbr พัน SP มือสองมานะฮะ แล้วก็เงินสดด้วยนะครับผม ก็เลยเห็นกิจกรรมของเอ่อ Honda Bigwing พระรามสาม แล้วก็มากับเพื่อนๆพี่ๆเขาเลยครับผมยังไม่รู้จักใครนะฮะ และอันนี้ก็เป็นรถแต่ละคันครับที่มาในทริปวันนี้ฮะ ทริปวันอาทิตย์ วันนี้ก็รถเยอะพอสมควรนะครับ นี่ฮะ อันนี้เป็น Forza รุ่นใหม่เลยครับ เจ็ดห้าศูนย์ ครับผม อันนี้ ซี บี อาร์ หกร้อย อาร์ อาร์ ครับผม นี่มี Hornet ด้วย Hornet ก็ไม่ค่อยเห็นเนาะในตลาด อันนี้รถผมครับผม ซี บี อาร์ พัน อาร์ เอส พี นะครับผม ขี่แบบแม่งเมื่อยมากอ่ะ นี่นะครับ จอดกันตรงนี้เลยฮะ นี่ครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาด้านบนแล้วนะครับ เรามา register กันก่อนนะครับผม ที่ Nano Circuit นะครับ บางนา กิโลเมตรเท่าไหร่ยังไม่รู้ครับสนามใหญ่อยู่นะ เออ ผมมีความคิดว่าอยากขับ Go Kart มานานแล้ว เออ เหมือนฟลุกยังไงไม่รู้ ถอยรถปุ๊บ ได้มาขับ Go Kart เลยครับ เดี๋ยวพาไปขับกันนะฮะ นี่นะฮะ เป็นสนาม Go Kart นะครับ ยังไม่ค่อยมีใครเล่นนะครับ โอเคครับใกล้ลงแข่งแล้วครับผมก่อนเราจะเข้าไปขับขี่นะครับเขาก็จะมีหมวกกันน็อกมาให้เลือกไซส์นะครับมีหมวกเด็กด้วยนะครับผมนี่นะฮะต้องสวมหมวกเพื่อความปลอดภัยนะครับ ก็มีหลากสีเลยฮะมีประมาณสี่สีครับผม ไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L เอ็กซ์ แอล นะครับเพื่อนๆโอเคนี่บริเวณใน track นะครับสนามนะฮะก็จะมีการเตรียมพร้อมมีการ training กันนะฮะก็สามารถเตรียมอุปกรณ์มายึดกล้องของตัวเองได้นะครับมีที่ให้ยึดอยู่นะครับ ที่วันนั้นเขากำลังยึดกล้องอยู่ เอ็กซ์ ห้า เหมือนกันนะครับ เครื่องยนต์สองร้อยประมาณสองร้อยกว่าซีซีนะครับ เครื่องยนต์น้ำมันนะครับ เขาจะมีการ training ก่อนนะครับเพื่อนๆนี่ section แรกครับ ดูครับเพื่อนๆทีมหนึ่งครับทีมหนึ่งบู๊ระห่ำเหมือนกันนะฮะ ธงเหลืองแล้วครับเพื่อนๆเพราะว่ามีรถอุบัติเหตุนิดหน่อยครับตก track นะครับโอเคได้ปกติแล้วครับดูเวลาครับผม best time น่าจะเป็นคุณกิติพงศ์นะครับผม last lap ก็ดีครับผมโคตรสุดจริงๆฮะ โอเคเราจะลง track นะครับผมถึงรอบแล้วมาดูว่าจะได้ที่เท่าไหร่นะครับผมอันนี้เวลาที่ดีที่สุดคือหนึ่งนาทีจุดศูนย์สองนะครับ โอเค number สามหกครับมาดูกันว่าได้เวลาเท่าไหร่นะครับ เวลาครับผมคุณทักษภูมิได้ที่หนึ่งนะครับหนึ่งนาทีอ่ะโคตรสุดสุดกว่าทั้งสาม section นะครับสามกลุ่มคือหนึ่งนาทีนี่คือแบบเร็วมากผมที่สามนะครับ หนึ่งจุดศูนย์สองจุดหกสามสาม นะครับนี่นะฮะโอ้เสียดายคืออินสตาตัวล็อกมันล็อกได้แค่ข้างเดียวนะครับมันเลยจะหลุดเขาเลยต้องโบกธงแดงเข้ามาเก็บกล้องก่อนนะครับ ไปกันต่อครับผมที่คาเฟ่นะครับที่สรุปว่าถ่าย Go Kart แต่ว่าตัวจับไม่ดีนะครับมันก็เลยจะหลุดนะฮะก็เลยอดถ่ายเลยเซ็งเลยอ่ะ เดี๋ยวค่อยมาคนเดียวใหม่ ถึงคาเฟ่แล้วนะครับผมลานตา Coffee Camp นะครับผมตรงไหนไม่รู้ <laughs> เข้ามาจากตรงริมถนนบางนาตราดนั่นแหละ Honda Meeting ครับผมกับกิจกรรม Go Kart แล้วก็มาที่คาเฟ่นะครับแล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นเราจะไปร้านกินหมูกระทะนะครับแล้วก็ประกาศรางวัลว่าใครทำเวลาดีที่สุดสำหรับแข่ง Go Kart วันนี้นะครับ นี่ครับในร้านเขาก็ประดับเป็นนี่ฮะฮาโลวีนนะครับธีมฮาโลวีนนะฮะ นี่นะครับ โอ้โห ดูข้างใน คนเยอะมาก ดูเพื่อนๆหลอนปะล่ะ ดูตัวนี้ ขยับได้ด้วย นี่อิดอิดก็มีครับ แม่มดเดอะนันก็มี นี่นะครับ เดี๋ยวรอเครื่องดื่มกัน โอเคเครื่องดื่มเรามาแล้วนะครับคาราเมล มัคคิอาโต้ครับผมเมนูนี้ผมชอบมาก รสชาติเป็นไงบ้างโอเคมันก็จะมีรสชาติกาแฟแล้วก็หวานๆเนาะเออ
ไปกันต่อครับผมที่สุดท้ายไปกินข้าวนะครับรอประกาศรางวัล การแข่ง Go Kart ว่าผมจะได้รางวัลไหม
โอเคครับเราขี่มาถึงที่จิ้มจุ่มมหานครแล้วนะครับผม นี่นะฮะ กับทริป Honda ทริปแรกของผมครับผม นี่นะฮะ
ยิ่งเลยล้อหน้าล้อหลังเม็ดใจหน้าเลยนะ
อากาศดีเลยครับ โอเคครับเพื่อนๆวันนี้จบกิจกรรมแล้วครับอิ่มมากแล้วก็คุ้มมากครับผมค่าทริปห้าร้อยบาทได้ขี่ Go Kart แล้วก็ได้อิ่มด้วยครับผมได้เอ่อมาเที่ยวคาเฟ่โอเคเลยสำหรับ กิจกรรมของ Honda Big Wing จัดมานะครับผมผมมากับทีม Honda Bigwing พระรามสามนะครับ แล้วกิจกรรมหน้าเจอกันใหม่ครับผม โอเคบ๊ายบาย